แกงจะถ้วยง่ายๆตัวนึงเนาะพี่น้องเนาะ ถ้วยง่ายๆตัวนึงครับเบิ่งครับหน่อไม้ส้มครับ หอมหอมพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้มเฮ็ดออกพี่น้อง เบิ่งนะครับงามหลายพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้องตามมาใส่ถ้วยครับพี่น้อง ผมก็สิ เอาปลาแห้งมา แช่น้ำก่อนพี่น้องครับล้างให้มันสะอาดจักหน่อยครับพี่น้องครับ แกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บๆครับ เสียงตำพริก กับกระเทียมครับ พี่น้องครับผมก็สิ ล้างหน่อไม้ส้มก่อนพี่น้อง หามันส้มหลาย โอ้ หน่อไม้ส้มแม่ล้างดีๆจักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่ครับ นี่หลายๆ แซ่บๆครับพี่น้องครับ เบิ่งครับหน่อไม้ส้มครับ แซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับ ได้ถ้วยใหญ่หนึ่งพอดีครับ ปลาแห้งนำกันครับ ใส่พริกแดงจ้ายว้ายครับ แซ่บๆครับพี่น้องนะครับพริก แดงจ้ายว้ายเลย ใส่ผงชูรสครับผงชูรส แซ่บๆครับพี่น้อง รสดีจักหน่อยครับพี่น้องครับ รสดีหอมๆครับใส่จักหน่อยครับ ใส่ไปเลยนะครับพี่น้องผมว่าสิแซ่บหลายอยู่ดอก ใส่แล้วก็คนเข้ากันไปจักหน่อยพี่น้องโอ้ยหอมหอมพี่น้อง ผมก็สิเอา ปลาแห้งนะครับพี่น้องที่ผมแช่น้ำไว้ครับให้มันนุ่มๆนุ่มๆครับมาใส่ครับ ปลาแห้ง คมอย่างน้อยพี่น้อง รอกินล่ะพี่น้องครับบัดนี้ มามาเด้อพี่น้องมากินนำกันครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแห้งครับ นะครับ โอ้ยพี่น้องครับ คนยังไงพี่น้องครับ โอ้ โอ้พี่น้องตาแซ่บแท้พี่น้องครับ โอ้ยพี่น้องปลายออกครับ มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาแห้งครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับ คนนะครับบักพริกครับแดงจ้ายวายดีดีครับ แกงหน่อไม้ส้มครับเบิ่งครับพี่น้องโอ้ยพี่น้องครับเหยียบปูวับปูวับดีดีครับ เสียงน้ำเดือดครับ แซ่บแซ่บครับ คลิปนี้หากพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดติดตามกดถูกใจเป็นกำลังใจให้บ่าวกำธรด้วยครับเด้อพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวกำธรก็ขอสวัสดีครับ